มาเบิ่งเขาเจ้า ขัวหอย FC เอ้ยอยู่ไฮ่นา ไฮ่นาแสง โอ้เขาเจ้าดำติดแล้วเนาะนี่เนาะ เบิ่งวิวงามขนาดเลยวิวภูเขา กองกันสั้นๆ ป้ายายในนังขัว ตากแดด นังคักแท้ โอ้จังพ่อแล้วจังมันเป็นดิน มันเป็นแบบนี้โอ้ทางนั้นก็มีไฮนาพูดอะไร FC ไฮนา นาแซงแล้วก็ภูเขา ป้า
เราผลเราเฮาได้ยินโอ้จะลามันบะเวน
ป้าเต็มกระยังแล้วคักแท้ๆ
เหยียดแคบพร้อมที่โต
เท่านี้บ่เวียนไปเวียนมาเท่านี้บ่
เออ
ป้า
บ่คนบ่ทันได้ขัว
หอยจูบ
โอ้ยอยากมาเฮ็ดน้ำหอยนี่แล้วบัดนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้
นั่นละเบ้อคักแท้ๆ
มาเฮ็ดกับมัน
บ่ได้มีตัวหน่วยซับเลย
น้อยใช้บ่เอาได้
เออ
บ่มีแล้วคำบ่ได้เอา
บ่เอา นี่บ่มี
ขัวเมื่อแล้วให้เขาบ่
บ่ได้แหละบ้านเฮือนน่ะ
อย่าบอกอย่าไปจะให้แม่ค้านะ
บ่โหย
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
หอยแดง
หอยแดงบ่เอา เอาแต่หอยจูบหอยปลากวางเออหอยอันนั้น
หอยจุ
ขี้กระต่ายหอยขมเด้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 ได้บ่บ่ได้
หอยซับก็บ่เอานี่ดิ
จับ
ซับบ่เอา
บ่
ป้า ยายเฮาเก็บเอาหอยซับลาวยาย
หอยซับก็บ่เอานี่ดิหอยจะเอาหอยแดงนี่
นอนบางใหญ่ก็บ่เอายังพวกเก็บอยู่เด้อผู้คันนั้น
หอยแดงนี่
เจ้ามาทุกมื้อเลยบ่เจ้ามื้อเลยจะมา
โอ้ยมามื้อชื่นบ้านนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดบุญมื้อนี้เราบ่ไปป้นวัดน้ำขาวซอยค่ะแล้วล่ะ
แต่ละปีเราเคยมาเอาอยู่นี่แม่นบ่อยู่นี่เห็นเลย
เออจะค่อยมาเอาอยู่ได้
นี่เฮาเห็นนะ
นาตะวัน
นี่ โอ้ต้องมีหลายเฉพาะในนี่เนาะ
มีเท่านั้นนานี่ได้
มันเป็นเอิงเลิงเป็นเอิงเลิงน้ำยามผลแม่นบ่ หลวงพ่อเลยจ้ะ
บ่ว่านั่นทั่ว
เด้เด้เด้นี่เจ้าบ่เห็นเลยนี่เด้
จับบ่
บ่ได้ซับ
จับแล้วบ่เอาละ
ป้าให้ได้จะได้มาขัวหอยนี่
อ๋อคักแท้ๆ ดินก็ช่วยช่วยเสียมก็เข้าช่วยช่วย
เอามันอันเขาเอาน้ำลงมาใส่หน้า
น้ำลงมันซึมนี่
เด้เด้เด้นี่เด้เด้เออ
เด้สามันซุ้ม
เจ้าก็เห็นคักอยู่เนาะ
ยัง
คันบ่เอาน้ำขึ้นมานี่ลงมานี่มันก็บ่ซุ้มนี่
เนี่ยเห็นคักอยู่เนาะ
นี่ครัวไปมาครัวไปเด้อนี่
ย่านว่าบ่เห็นปานใด เออเป็นเอิงเลิงไปเลยคือดินทรายนี่คักแท้ๆ
ดินใช่ดินอัน
หาว่าโอ้ตากแดดบ่มีโฮมเลยยายนี่ อันนี้ได้อีกล่ะ
มากินข้าวเดี๋ยวนี้ไม่เท่าโอ๊ย ก็ไม่ได้ว่ากินข้าวกินน้ำเนาะ
เออ
เราบ่กินได้ว่ะไปเอิ้นเราแน่แม่เฒ่าเอิ้นเรามากินข้าวกันเด้อว่ะ
หอยนี่ก็บ่อีกหักมากระตุ้ยเนาะ
บ่
เราบ่กินได้ว่ะ
ตุ้ยได้หอยแดงนี่ก็ได้
คักแต่เบิ่งกว่าเขาช่วยอยู่
เละแข็งคักแน่แท้ๆได้
เด้ๆๆตายตัวนะเฮาสะอ่อนดินนี่เฮา
เออ
มันบ่แข็ง
มันก็บ่ซับปานใดได้
จ้วยจ้วยจ้วยไปเลย
มันก็บ่ได้ซับปานใดได้
อันนี้
โอ้ตัวมือหนึ่งเจ้าได้เป็น
เด่น
5-6 โลพุ่นได้นี่ได้ ดิบ่ใช่ซับ
บ่ได้ซับละเอาคันซับละน้อยใหญ่เดี๋ยวทิ่ม
สละมันเน่าเนาะ
น้ำ
นั่น
โล20,000บ่ได้นี่
นั่นละเบ้อว่ะมือหนึ่ง5 โลก็ได้แสนละ
แต่ค่อยขาย 20,000ที่แต่บ่มีกระถางแซ่หอย
ก็นั่นล่ะมันเพราะว่าหอยอันนี้มันได้ราคา
มันพอจวบพออันนี้นะอันนี้ล่ะพอมาน้ำเงินนี่แหละ
พอมาน้ำเงินเนาะแม่นความเจ้ายาย
ตายน้ำเงินนี่แหละยามัน
โอ้ว่าไปละ
เอ้า
คักอหลี เฮาสะออนดินนี่เฮาฮะ
วิ่งขี้หมอ
ดินขี้ม้อนมันจ่วยจ่วยคัก
อยู่เฮาอยู่ในเขาเอ้ยเฮาอยู่ในนี่ก็แม่นเฮานี่ละ
นะยายเอ้ย
อยู่ในนี่ละ
อยู่นี่นะ บ่มีกับบ่มี
คำมันเป็นหนองเนาะ
อันที่บ่มีบ่มีได้
ว่ามันเป็นหนองบ่อนอันนั้นสิอึ้งลืงเหาะมันก็หอยก็หลายเลย
แต่เจ้าเอิ้นโอ้ยช้ำที่ควัดนี่เอาหอยแดงหอยค่อยชับดูกระทิ่ม
คัก
มัน
ยาวนะ
แต่
ในหนองนั่นนะหาว่ามันก็ง่ายในหนองนะ
มันเป็นเอิงเลิงหนองเคียงเขาเฮ็ดนาแล้วกันเนาะ
ว่าแล้วหอยชับ นาอันตะบุญชวนอันใหม่ให้ระเบิดนี่ ตะกี้ให้อันชวนตัวนี้เฮ็ดแบบนี้แหละ ลูกเรา
บัดทางนี้ล่ะเขาบ่เฮ็ดเนาะ เคียงเขาเฮ็ดแล้วก็เจ้าก็บ่ได้ขวายเนาะ
เฉย เฮ็ดแม่พระเจ้าเขาอยู่ละหกเขาตู้เขาอีนะ อันนั้น
ป้มันก็เป็นทางนั้นหน้าไผอันน่ะ
หน้าเขาดอน
โอ้เข้าทางเดียวเข้าทางเดียวนี่บ่ เข้าทางเฮานี่บ่หรือเข้าทางไม้
เข้าทางนี้แหละทางที่เจ้ามา
ปุ๊ อันนั้นก็เป็นอีกไหนาเนาะ
เพื่อนหาเก็บเอาหอยหาทิ้งมาแล้ว
เอา
อึดเพียงผู้
เฮ้เพียงดีนี่นะ
คำเจ้าบ่เอาเด้อึดเพียงนี่
เพียง
เด้นี่บาทนึงเราก็บ่เอาอีหลีนี่
อือ
เอาแอมแอม
ค่อยเอาเก็บเอาหอยแดงในอันกลางหน้านั่นได้
ได้หมู่ได้เด้ก็ได้
คำมันไก่บ้านนะมันก็พอเอาอยู่
โอ้ย
นี่ตัวนี้นี่เราบ่เห็นนี่ตัวนี้นี่เอาเบิ่ง
สี่ดอก
น้อยกับพี่
นี่แอม
ค่อยหัน
ที่ได้จะได้มาขัว
มาขัว
มาครัวบ่
แล้วบดน้ำหน้าได้จังไหน
มื้อเดยเขามาหน้าเพิ่นแล้วแต่เจ้าก็พาเดี๋ยวมาเลย
เมื่อแรงก็แล้วนะยัง ให้นึงเดี๋ยวนี้
อ๋ออันมันเป็นผา
เอาเมื่อบุญนั่นนะ
สูงผา
ที่ฉันกะ มันไม่ได้มาสวยเขาดอก โทรพาเว้าแล้วจะมาโทร
ยามฝนจงสิงามทางนี้ เพราะว่ามันป่าไม้ เขียวงามขนาดเลย นั่นก็เถียงเขาเจ้า เอาย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่งป่ะ โอ้งามขนาดเลย วิวยามฝนน่าจะงามค่ะ เถียงนาเขาเจ้าก็เย็นสบาย อยู่ในฮ่มกอไผ่ ทางหลังก็จะเป็นภูผา ภูเขา ต้นไม้เนาะ น้ำ นาแซง ทางนี้เขาก็จะปลูกอ้อย ทางก็จะเป็นสวนมัน คักวิวแหละ วิวงามขนาดเลย นาก็พอดี พอดีเป็นตาดำ ไฮ่นาพอดีน้อยคัก ดำก็ทรงสิคัก บ่เมื่อย เมื่อยกับบ่เมื่อยแฮง โอ้ กาเขาเจ้าก็ยังเหลือหลายอยู่เด้ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ทางลาวเฮาก็เป็นฤดูแล้งเนาะ ฤดูเฮ็ดนาแซงอะนะ พื้นที่ที่มีดินเพียง ฤดูเฮ็ดนา ฤดูปลูกพืชว่าซั่นจ้ะ โดยเฉพาะทางภาคกลางของประเทศลาวเฮาเนาะ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็เริ่มแล้วเนี่ย พากันปลูก ปลูกพืช ปลูกข้าว โอ้ วิวงามขนาดเลย ยามฝนช่วงสิงามผาหน่วยนี่ แนมเห็นหมดเลย ขนาดยามแล้งยังงามละ เขาแล้วแล้วเนี่ย เจ้าของนาเนี่ย เพราะว่าเบิ่งจากกอข้าวกอกาเขาจะมันจับแล้ว มันเริ่มแตกกอแล้ว โอ้ งามขนาดเลย โอเค FC คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ พอดีมาเห็นยายนะลาวขั่วหอย เลยย่างมาเบิ่ง แล้วก็มาเห็นวิวงามๆ ก็เลยถ่ายบรรยากาศกลางแจ้ง ภูเขา แล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ที่ติดภูเขางามๆ มันก็ลมพัดเย็นๆ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ